เมื่อเกิดแล้วเราก็นำหาผัวเรานำหาสมบัติที่
อืม
ฝังเอาเก็บเอาไว้นะ
อืมอืม
บ้านผัวนะ พ่อ ไปเห็น
อื ม
ไปหาผัวเก่าผัวเก่ายังว่า70 กว่าปีผัวเก่า
อืม
เราตายไป15 ปี
อืม
เพราะว่าทำบุญอุทิศให้ผู้ตายนี่ ให้ออกชื่อนามสกุลว่าท่าน
อืม
คันบ่ออกนามสกุลนี่สมมุติว่าชื่อดีจังที่จะแม่นดีใด
อ่า
แมน
ดี ดีปานใดอายุเท่าใด
เรียนไหนบ้าง
โอ้เขียนหนังสือดีนี่นายสุพจน์โกสูงเนิน
นายสุพจน์โกสุน
และหลานทำบุญ100 วันให้นางเตโก
หนังแต่โกสูงเนิน
ฉันเพล ฉันเพลวัดโกสูงเนิน
เพลเราต้องเตรียมมาอย่างห้องหลวงพ่อ
เออเดี๋ยวครับ
โอ้
เดี๋ยว
เราต้องเตรียมมาอย่างห้อง
ตอนนี้
เดี๋ยวก่อน ขออนุญาตด้วยค่ะ
เมื่อก่อนก็ไปหา หน้าปัด
อืม
หุ่นเดียวกัน
หุ้นเดียวกันกับอาปัดเลยบ่
ที่ยังไป วัดพอได้แล้วยายปัดอ่ะ
อืม
ละละปีเดียวกันกับอาปัดเลยบ่
ยายปัด อันนั้นเพิ่นนามสกุลโกะสูงเนิน
โกะอันนั้นโกะ โกะแล้วเป็นโก
อัน เดิมนะโกะสูงเนิน
อืม
แล้วก็โกสูงเนินกับโกสูงเนินเนี่ย
มันอันเดียวกันหมด
อันเดียวกันมันเขียนผิด
นั่นละนั่นละ
เขียนผิด
เออ
อืม
เขียนผิดมา
มีผู้หนึ่ง กะสูงเนิน
เออ
อยู่บ้านนากลาง ท่านไปจำพรรษา ที่ชัยภูมิบ้านโคกแพงกวย
อืม
อืม
เขาว่าพี่น้องเขาน้ำสกุลกะสูงเนินเนี่ยอยู่บ้านแพงกวยนะก็ไปถามหา ก็บ่ได้ มีแต่กาเหมือน
อืม
จึงมาคิดได้เมื่อหนึ่งมาคิดได้
บ่มี
อืม
คุยไปคุยมาเดี๋ยวขอถามหน่อยดอก น้ำตะกุลเจ้ากาสูงเนินเนี่ย เดิมนะมันกาหรือมันกะหรือมันเอียงอะไร โอ้น้ำตะกุลเดิมพอว่าให้ฟังว่ามันเป็นกาสูงเนิน
อืม
จะเขาเขียนไปเขียนมาก็เลยเป็นกาสูงเนินว่าซั่นหรือเป็นกาเป็นแห้งไว้ว่าซั่น
อืม <laughs>
อาจารย์หู้ยังว่า ต้องไปเห็นพี่น้องกันพี่น้องทั้งแม่
อืม อืม
นี่น้ำสกุลโกนี่พี่น้องทั้งแม่เด่น
อืม
ถ้าพอเจ้าซื้ออย่างก่อน
พรหมมา
เข้ามา
พรหมมา
ผมมาผมมา
พอผมมา
พรหมมา
ผมมาโกสูงเนินที่ไปเฮ็ดบุญปี
ที่นานคุณทศอ่ะ
มันตะแคนเหรอ
ด้านคุณโทษนั่นน่ะ
เฮ็ดบุญมัน
บ้านตะเค
ยาย
ตะแคน
บ้านตะเคด้านคุณโทษนั่นน่ะ
ตอนเผาเจ้าไปบ่
ไป
ไป
เผาพร้อมกันแล้วนะ
อืม เออนะ
ไม่ถาม
ตอนนี้จะอยู่บ้านนี่อย่างเนี่ย
ตอนนี้ อยู่บ้านหม่องหวา
ไม่ละมัด
ไงละมาด
อำเภอแม่ละมาดตำบลคะเนจื้อ
เดี๋ยวเนี้ย
เดี๋ยวนี้
อยู่จังหวัดตาก
โอ้ อยู่แม่ละมาดพุ่นอ่ะ
อยู่อำเภอแม่ละมาดอยู่แม่สอดพุ่น
อืม
แม่สอด
แน่แม่ละมาดกับแม่สอด
โอ้เจ้าเคยมาหา หลวงพ่อเทื่อหนึ่งหรือสองเทื่อ
เคยมาตั้งแต่ หลายปีแล้วจนลืมจนวัด
เออ
สร้างเต็มเบิด
ก็ถามหาว่ามันไปอยู่ไส
อืม
ตอนนี้เจ้าอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ตอนนี้72
72
ครับ2493เพิ่นคูณลบคูณหารแล้วว่าได้ 72เกิด2493
2493 หลวงพ่อบวช96เจ้าบวชได้เกิดได้3 ปี
อืม <laughs> อ๋
พูดแล้ว จังพยายามสืบสาว
ว่าแล้ว
อ
ถามหาอยู
ตอนนั้นเจ้าอยู่บ้านไหนใหญ่อยู่บ่
่ บ่แล้วก็
เจ้ามาเกิดอยู่ไส
เกิดอยู่อำเภอด่านขุนทดอ่ะ
อ๋อก็แต่ว่าผมมานะ
ก็ใหญ่อยู่ด่านขุนทดใหญ่อยู่บ้านตะเขเอิ้นด่านขุนทดที่แล้ว เลย
ไปตอนเราประดุกไปนั่นก็ไปสลองดุก ไป ก็ว่าเมื่อวานเมื่อก่อนวันที่15ก็ ขี่รถผ่านมาเห็นทางวัดจระเข้
จระเข้เขาบ่ได้แวะบ่
เอาว่าถึงอยู่ว่าของลูกหลานมันอยู่จังไหนนอ มัน สบายบ่อีนึงนี่อยู่อีหยังก็อยู่ ลูกก็ว่าผมมาที่อยู่อยุธยาในอีหยังก็
ใครเนาะอยู่
มันมักแต่งโตคือคนไต้เนี่ย
โอ้ยน้อยน้อย
มีหน่อยเออ
น้อยน้องติดกับ ข่อยนี่อยู่อยุธยา
ฮะ อยุธยา
มันได้ผัวอยุธยาผมอยู่
มันยังอยู่บ่
ยังอยู่ยังอยู่
มันแต่งโตคืออิสลาม
<laughs>
ผิวดำๆหุ่นคือกับหลานนี่นะนี่
อืม
หุ่นอ้วนๆต่ำๆน้อย
แต่แม่แต่
คนเป็นโยมติดวัดติดวาน้อย
ใน 73
น้องติดกับข่อยนี้
นี่คือจังไหนต้องมาหาหลวงพ่อนี่นะ
กะ ย่านหมาบ่ถึกก็เลยติดต่อกับหลวงพ่อหลวงพ่อเพิ่นไปมื้อเผาน่ะ
ยันมาบ่ถึก
ไปพุ่นน่ะ
อยู่ด้วยกันมาโดน
ก็อยู่นำกันมาโดน
ไปเคยอยู่ร่วมกันดิ
เคยอยู่นำกันอยู่อำเภอ
โอ
แต่เป็นน้อยๆคน
สามเงาจังหวัดตาก
้
ตั้งแต่เพิ่นบ่ทันบวชตั้งแต่เพิ่นเป็นหนุ่มเป็นแน่นตั้งแต่
จังสั้นเอง
ตั้งแต่อยู่ตะเค
เพิ่น เที่ยวสารพัดสารเพอยู่ตะเคอยู่หนองแหวงมาแต่ก่อนพุ่นน่ะ
โอ้เนี่ย
อืม
เคยอยู่นำกันเคยฮู้กันมาแต่โดนๆว่าเถอะ
พ่อก็ได้จำรูปกับนามไม่ได้
หากบ่ได้มักบ่ได้คุ้นกันปานใด
ผมเป็นหลวงลุง
ครับผม
เป็นหลวงลุงเขา
เป็น เสียผู้พี่เป็นพี่เป็นลุงว่าท่านพอเพิ่นว่าเป็นหลวงลุงเด้อว่าซั่น
หลวงลุง พี่น้องทั้งแม่น่ะ หมดจะหมดแล้วเหลือแม่ปัดนี่แหละ
โอ้โอ้ว่าซั่นละว่านะ
แล้วแม่ปัดที่ลูกหลานนี่ก็จะ ที่มัน
มาพี่แล้วมาฮอดข่อยพี่แล้วบัดนี้
แม่เจ้าเนี่ยนั่นแหละนอกนั้นมันจะห่างกันไปหมด
มันสิห่างออกห่างออกได้บัดนี้
หลวงพ่อสามหางอยู่นั่นก็ แม่ย่าดอกไม้ป้าดอกไม้นี่แหละ ป้าดอกไม้จะได้ โอ้100 ปีนี่แล้วมั้ง
ยังอยู่
อืม
ยังอยู่
โห
อยู่วัดบ้านวัดหมอเศรษฐีของน้ำไหล
โอ้โอ้บ้านหมอเศรษฐี
ออกจากของน้ำไหลไป ทางไปกำแพงเนี่ยบ่ไกลดอกจาก2 โล
หมอเศรษฐีหรือธงเศรษฐี
ทุ่งเศรษฐี
หมอเศรษฐี
หมอ
เป็น
วัดหมอ
เศรษฐี
โอวัดอยู่
เศรษฐี
อ๋อวัดหมอเศรษฐี
หมอวัดหมอเศรษฐี
แต่วัดหมอเศรษฐีถ้าไปถามเจ้าอาวาสวัดนั่นว่า
อยู่คลองน้ำไหล
ย้ายดอกไม้เนี่ย เคยสูงเนินเนี่ยอยู่ใส่ที่หูเขาจะหู
อืม
อืม
นามสกุลเกย เกยสูงเนินเจ้
เอาน้อยก็ตายแล้ว ตายแล้วลูกหลานมันก็บ่บอก
เออ
เอาน้อย
อยู่ห่างกันไกลกันก็จะบอกบ่ฮอดบ่ทั่วนั่นแหล้ว
ตายก็บ่บอก ก็มาหาไปหาเขาอยู่ เอาน้อย
อืม อืมอืมอืม
ก็รู้จักกันเพราะนั่นน่ะ ทีนี้พ่อแม่ เอาน้อยตายแล้วหลานบวช แล้วปัดมาหา <coughs> หลานมาพี่มาหามากราบมาไหว้
อืม
พระกันมาอย่างน่ะ มาหาหลวงปู่ว่าซั่น มาหาหลวงปู่ มากราบมาไหว้บอกว่าหลานได้บวช ก็เลยกลับไปยังมันสึกก็ยัง
อืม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 
บ่มาหาอีกบอกว่าจะสึกเด้ออยู่ไปโดนๆเนี่ย มัน
หล
ตระกูลพวกเขามันที่สูญแล้วเรามีหลวงปู่องค์เดียวนี่บวช
วงปู่ ครับผม ครับ
นอกนั้นบ่มีผู้ใด
มื้อทำบุญน่ะอาหารแพนสิจัดจังไหนบ้านอยู่ไกล
เตรียมอย่างแน่เตรียมเราเว่ายังเฮ็ดบุญก่อน
สิเตรียมหยังแหน่
ฮะ
มันมาเตรียมอย่างแน่
เฮ็ดบุญสิเตรียมอีหยังแหน่
จะเกี่ยมไม่อย่างแน่
เออบัดนี้
ก็ไม่ต้องเกี่ยมอย่างดอกเอา มาเข้าปลาอาหาร ก็บ่ต้องเฮ็ด บ่ต้องไปเฮ็ดแกงเฮ็ดอย่างหลายดอก ไปซื้อปลาแห้งนะ ปลาสดมันสิบาท
อืมอืม
ไปซื้อปลาแห้งอะไรไป
เออเออ
ตำเจ้าดีๆ
เออ
แกงไทย ยอด แกงไทยบอกฟักก็ได้รบไปไง ทั้งหม้อเดียวก็พอ
โอ้โอ้โอ้
แกงผักหวานแกงยอด
หรอก
โอ้
มะรุม
เฮ็ดแจ่วแล้วก็ต้มผักบุ้ง ฮ้อนๆผักปีดิบแน่สุกแน่
อืม
ผักกาดต้มเปื่อยๆฮ้อน
อืม ฟังเอาเด้อจำไว้
อืม
ๆมีมาต้มวัดนี่ก็ได้ดอกมาเฮ็ดวัดนี่มาเลยมันนี่
เด้อ อืม เออ
อืม
เตรียม
เฮ็ดตัวที่ได้ลูก
อาหาร มาปรุงที่นี่นะ
อืม
เตรียม
ปรุงที่นี่เลยคือ
วัตถุดิบมาปรุงที่วัดนี้เนาะ
มาปรุงที่วัดเลย้
ขาวสารมันต้องเตื้อแต่มาเอานี่
เนื้อปลา
เออเออ
ที่ อยู่ในของนี่
อืม
ซื้อ
คือเขามาจัดเพลนะเขามาจัดเพลตรงนี้
ก็เฮ็ดมาแกงน้ำปูน้ำปลา
เออ
จะได้ขอแห้งแม่ครัวเพิ่นเนาะ
อยู่นี่แหละลูก นี่แล้วโอ้ ดี แต่แม้แต่ในพ้น ลูกคนเสียไหนล่ะ
ก็ลูกคนในอำเภอนั่นเขตนั่นละ
ไม่ใช่
ไหน
เกิดหันใหญ่หันละอำเภอด่าน
ลี
อยู่ใส่อยู่
นั่นละ
เกิดดัน
ใส่
ลุงไม้ลุงไม้ไม่ใหญ่ดี
อันไหน
พ่อเพิ่นชื่อไม้
อืม
ฮะ
พ่อเพิ่นชื่อไม้แม่เพิ่นชื่อดี
อืม
เป็นคนบ้าน
พอซื้อไม้แม่ดี
เป็นคน
อยู่ใส่
บ้านเก่าเป็นคนบ้านเก่าอำเภอ
เนี่ย
บ้าน
ด่านขุนทด
คนบ้าน
บ้านหิ่งห้อย
บ้านนาเก่า
เก่า เออ
เป็นคนบ้านเก่าตำบลบ้านเก่าอำเภอ
บ้านเก่าวังโป่งอ่ะ
บ้านไหนบ้านไหน
ด่านขุนทด
บ้านเก่าวังโป่ง
บ้านวังโป่งบ้านเก่าอำเภอด่านขุนทดคุณนะ
เก่าด้านขุนทศเนี่ยนะอ๋อลูกด้านขุนทศ
ครับครับ ลูกด่านขุนทด
ที่ถามเนี่ยอยากจะรู้ว่า คนโคราชหรือมันคนจังหวัดตาก
คนละ
โคราชน้ำกัน
โคราชมันกันพุ่นละ
คน
ค่ะ
อ๋อ
โคราชอันเดียวกันละ
เอาคนด่านขุนทด
บ้านใกล้กัน
อืม
พ่อแม่เพิ่นยังอยู่บ่
คนละบ้านติดกัน พ่อแม่เพิ่นเสียไปโดนแล้ว
เดี๋ยวโดนแล้ว
เสียไปโดนแล้ว
อ๋อพี่น้องเนี่ยบัดนี้
พี่น้องกันพี่สาวก็ยังน้องสาวก็ยัง
อ๋อ
ละก็ที่ได้บอกให้เพิ่นฮู้ว่าที่เฮ็ดบุญแล้วกันเพิ่นมาได้ให้เพิ่นมาร่วม
เออ
เพิ่นมาบ่ได้ก็บ่ต้องมานั่นละ
เออ
อ๋อ
มันอยู่ไกล
อยู่ไกล
อยู่ไกล
เออดีเคยทอดเพิ่นเป็นคู่ชีวิตกับเจ้า
โคราช
ลูกเต้าก็
แต่ว่าทำบุญบ่สบายใจบ่ช่วงใจว่า
คิดถึง พ่อถึงแม่บ่ลืม
อืม
มาทำบุญทำทานก็มาหาหลวงลุงหลวงปู่นี่ก็ดีแล้วก็ดีขอบใจ
มีวิธีปรึกษาอยู่ลูกเอ้ยหลานมีวิธีปรึกษาอยู่ไปหาเพิ่นว่า
ใจ เออ
เลยพาลูกมาเนี่ย ต้องให้มาให้ได้วะ
เอาก็ ผู้ใดก็ตำรวจอย่างล่ะ อยู่ บ้านมีน่ะมันก็บ่ได้โทรไปหาเพิ่น
ตำรวจมานะตำรวจมานะ น้องชายคนลาของคอย
น้องซ้ายติน่ะ
น้องชายคนลาตำรวจมานะน่ะ
ก็ พ่อเจ้าโดนแล้วมีสอง ผ้าป่าซอยหนังบ้านนาใหญ่มาก็เคยส่งไปให้ได้ แต่ว่าเราก็เห็นว่าได้ส่งไปให้จากแค่หลายเมื่อหลายเที่ยวแล้ว
อืม
ก็ มีเบอร์โทรหาเพิ่นบ่ล่ะ บอกมาทำบุญจากน้อยที่
จ้ะจ้ะ
วันที่ 2 เมษายนวันห้าเพิ่นมีเวลา
มีอยู่
อ่า
มีอยู่เบอร์โทรเมื่อเผาเพิ่นก็ไปอยู่บอกฮอดเพิ่นก็ไปอยู่
ต้องบอก
อ๋อ
น้องเทพ น้องมณะแต่น้องละนั่นมาบ่ได้เป็นอัมพาตแล้ว เป็นโรคหัวใจ
ฮะ ไป
จิละ จิละ พี่ชายของมานะนั่นน่ะเป็นอัมพาตแล้ว
จิละ
อยู่ใส่ตอนเนี้ย
อยู่สูงเนินบนละ
อยู่ด้านทศบ่
บ่อยู่อำเภอสูงเนินอยู่โคราชพุ่น
อยู่หมองไหน
อยู
มันอยู่บ้านไหน
่บ้านทะเล
อ๋อ
อยู่บ้านทะเล
วันทะเล
อำเภอสูงเนิน
ไป
เป็น
ไป
ไหนมาไหนก็ได้
อัมพาต
เป็นอัมพาตเป็นโรคหัวใจเราเป็นอัมพาต ค่อยก็เป็นค่อยก็อัมพาตเครื่องซีกคือกันเนี่ย เป็น ความดันโลหิตสูงบัดนี้มัน
เออเส้นโลหิตฝอย
ผัก
เป็นเส้น
แตก
พวกผักปลา
โลหิตฝอยแตกในสมอง
ฝอยแตกก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเลย
อาหาร ต้องไปจ่ายตลาดไว้
แล้วก็
แต่ยามมื้อแลงน่ะ
เป็นสาอยู่ข้างซ้ายสาแต่มือแต่ตีนขึ้นมานี่สา
อ๋อ แต่มาคือจังมื้อนี้แหละมา
มึนสามันคืนมาเนี่ย
เอามาลงนี่คันไปซื้อยามเช้าบ่
ถือว่าบุญหลายก็คืนมาเนี่ย
อืม
ว่าที่ไปตั้งแต่ก่อนเมียบุญน่ะ
ทันนะ อืม
บ่ไปฟื้นไป
เอาซื้อผักบ้านเฮามาก็ได้อะ
เออ
เนาะ
เอาพอดีลูกสาวนี่ไปฮู้จักกับหมออยู่โรงพยาบาลใหญ่แม่สอด ว่าพ่อหมอก็เป็นคือกันท่าน
เออ เอาเขียนเตือน สองคนน่ะนะเขียนเตือนเนาะหมายเลขโทรศัพท์แน่ลูก
เขียนชื่อนามสกุล
เขียนชื่อและหมายเลขโทรศัพท์ติดนำ
หลายเลขโทรศัพท์ติดต่อหลวงปู่ไว้
เออ
ถ้าโทรมาเพิ่นจะได้รู้จัก
แม่ ปัดก็เอายาหลวงพ่อสาแก้วเนี่ย10 กว่าหมอไปให้ส่งไปให้
อืม
ก็เป็นทิพย์เท่าละ เอาดี เมื่อนั้นก็เลยไปบอกว่า เออคันมีตรงมีตังก็ เฮ็ดผ้าป่า ส่งไปถวายเพิ่นแน่ซอยเพิ่นสร้างโบสถ์แน่ เพิ่นให้ยามากินรอดเป็นรอดตายไป
อืม
เพราะฉะนั้น
อืม มาแล้ว
อ้าวนั่นนะ